สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ โอ้โห น้องๆกินข้าวนะคะ โอ้โห กินข้าวกินข้าวหิวใหญ่เลยนะคะ หิวใหญ่เลย อ่ะกินเลย กินข้าววันแรก เอากินกินกิน เปื้อนหมดเลยนะคะ กินข้าวหิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดขา อุ้ยอุ้ยกัดขา ดูดูคน <laughs> หิวค่ะ เพิ่งจะให้ข้าววันแรกนะคะนี่ เพิ่งจะลืมตา ไม่ได้ไม่ได้ให้ข้าวหิวข้าวนะคะ กินนมแม่คงไม่พอ หิวข้าว นี่แม่ดาให้ข้าววันแรกเลยนะคะนี่นะ โอ้โห กินจนเปื้อนหมดเลยน้องๆเอ๋ย เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ เอา เลอะหมดแล้ว เปื้อนหมดแล้วลูกเอ๋ย ทางโน้นแม่ดาก็เอาให้กินนะคะ โอ้ยหิวแย่งกันกินเลยนะคะ ดูดู กินจังเลย แต่ก็คงจะติดคอบ้างแหละ น้ำแห้งหมดแล้ว นี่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  กินดีๆหน่อยลูก กินดีๆหน่อย เลอะหมดแล้วหนูอ้ำเอา อ้ำเอา อ้ำเอา หิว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  โอ้โห ไอ้เจ้าดำนี่กินเก่งมากเลย หิวจริงๆ หิวจริงๆ
มันเปื้อนหมดแล้วตัวนี้
อืมเปื้อนหมดเลย
ตัวนั้นเลยฉันก็กินแล้ว
เปื้อนหมดเลยนะลูกเอ๋ย
ตัวนี้โอนแฮะ
อืม เดี๋ยวได้กินข้าวก็คงจะตุ้ยนุ้ยแหละ
ตัวนี้ไม่เป็นเพราะเลย
อืม
ตัวนี้
อิ่ม
ตัวนี้ได้ฉันไม่อิ่ม
เปื้อนหมดแล้ว เปื้อนหมดแล้ว มอมแมมหมดเลย กิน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  กิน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 
เป็นหา
เอาแย่งกันอีกแล้วแย่งกันอีกแล้ว โอ้โหคงจะหิวมากเลย ตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้ให้ข้าวเลยนะคะอันนี้เพิ่งให้วันแรกค่ะ ปกติเขาจะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวก่อนนะคะเคี้ยวแล้วค่อยเอาให้น้องหมานะคะแต่อันนี้แม่ดาไม่ได้เคี้ยวเลยค่ะแค่เอา คลุกใส่น้ำ นะคะ แค่คลุกใส่น้ำเฉยๆมันก็กินเพราะว่ามันหิว เอากินลูกกินกิน นี่ เอาร้องทำไมร้องทำไมกินเลย ท่าทางจะอิ่มแล้วแหละ ท่าทางจะอิ่มแล้วล่ะเนาะ ตัวนี้ยังไม่อิ่มเลยยังกินอยู่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเห็นไหมอิ่มแล้วก็มานอน <laughs> นอนกันอยู่แบบนี้แหละค่ะอุ่นดีนะคะ ไม่ต้องตื่น ขอบคุณค่ะ